หมาให้กูด้วยอย่าให้หมามันกัด ของกูได้ เออของกูได้
หมามันติดสัตว์เอ้ยกันอยู่หลังบ้านมึงจะกลัวหมามันไปทำไม
เออไปทำไมมันจะออกมากัดนะกูหรือเปล่า
เอาถ้ามึงเป็นหมาเล่ามึงจะออกไหม
เออมึงจะออกไหมจะออกทำไมล่ะให้เสียเวลา
ถ้าใจเดียวก็หมามึงก็ปลอดภัย
เออมึงก็ปลอดภัยถึงวันประชันงานประจำปีระวังตัวให้ดีนะไอ้ชิบหายเออนะไอ้ชิบหายหากใครแพ้ก็เลิกเป็นครูไม่มึงก็กูไม่ใครก็ใครเออไม่ใครก็ใคร
ประเดี๋ยวก็รู้ว่าใครจะอยู่ใครจะไป
ประเดี๋ยวก็รู้ว่าใครจะอยู่ใครจะไปไปพวกเราทั้งหลายไป กลับบ้านกันเถอะไป